สวัสดีครับผมเทรนเนอร์อ้นอาจารย์อ้นวิทยากรที่กล้าสร้างความแตกต่างบนพื้นฐานความสำเร็จด้วยการเรียนรู้แบบสนุกสนานมีสาระทำงานเป็นทีมบริการด้วยหัวใจ บริการที่สุภาพเป็นกันเองและเป็นนักกิจกรรมนักพัฒนาความสำเร็จด้วยความคิดเชิงบวกผมและทีมงานมีประสบการณ์ในการทำงานไม่น้อยกว่า15ปีในการบรรยายเชิงกิจกรรมโดยมีทักษะเด่นคือการมี พลังและสามารถปลุกพลังผู้เข้าร่วมสัมมนาให้มีความสุขในการเรียนรู้ ตื่นเต้นและมีสีสันมีเทคนิคในการเข้าถึงผู้สัมมนาให้เกิดความตระหนักรู้ตามกระบวนการ เราออกแบบกิจกรรมตามความต้องการของลูกค้าและใช้ทักษะในการแก้ปัญหาในระหว่างดำเนินกิจกรรมอย่างนุ่มลึกผนวกกับใช้ความคิดเชิงบวกในการออกแบบกิจกรรมให้เข้าถึงฐานคิดฐานกายฐานใจของผู้เข้าร่วมสัมมนาเพื่อนำกลับไปใช้อย่างแท้จริงกระบวนการบรรยายในการนำกิจกรรมเริ่มต้นด้วยการเปิดใจครับ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชี้ให้เห็นถึงความรับผิดชอบของบุคคลและคุณค่าของงานเพื่อตอบสนองลูกค้าในองค์กรทั้งนี้เพื่อเชื่อมโยงให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในกระบวนการที่เป็นระบบในการทำงานเป็นทีมด้วยครับ หลักสูตรการบรรยาย In-house ของเรามีหลักสูตร Growth Mindset เทคนิคการเป็นหัวหน้างานที่ดีการทำงานเป็นทีมความคิดสร้างสรรค์ความคิดเชิงบวกเพื่อการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีเทคนิคในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ Activity Based Learning หลักสูตรในการบรรยายเชิงกิจกรรมในสถานที่ประกอบกิจการและนอกสถานที่ประกอบกิจการ Outing หลักสูตรในการสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานเป็นทีมการพัฒนาศักยภาพการทำงานเป็นทีม Teambuilding Walkrally Sport Day Activity Ice Breaking และกิจกรรมรับน้องต่างๆหลักสูตรทางด้านการโค้ชอาทิเช่นหลักสูตรการ coaching ทีมงานสำหรับผู้บริหารหัวหน้างานหลักสูตรการสร้างวัฒนธรรมองค์กรด้วยการ coaching และหลักสูตรการปรับ ความคิดพิชิตความสำเร็จ ด้วย Point of View การบรรยายเชิงการฝึกอบรมให้กับหน่วยงานราชการของเราก็มีหัวข้อในการเป็นข้าราชการที่ดีหัวข้อจิตสำนึกในการบริการและการควบคุมภาวะอารมณ์ในการปฏิบัติงาน เพื่อบริการประชาชนครับ โดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม หัวข้อคิดสร้างสรรค์เป็นทีมหัวข้อกลยุทธ์การถ่ายทอดความรู้ในการฝึกอบรม ใช้บริการทีมของผมอาจารย์อ้นได้รับอะไรบ้างครับ ได้รับการสัมมนาที่เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นด้วยความรู้จากความรักความตั้งใจของทีมงานมืออาชีพได้รับภาพกิจกรรมและคลิปวิดีโอไว้ในความทรงจำเพื่อปรับปรุงผลงาน ทีมงานของเรามีเครื่องเสียงครับ มีอุปกรณ์ sound สร้างความตื่นเต้นให้ผู้เข้ารับการอบรมสัมมนาได้เรียนรู้ร่วมกันทีมงานจัดทำป้ายชื่อและมอบผ้าพันคอในกรณีที่มีการแบ่งทีม ผมและทีมงาน ยินดีพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานของท่านและจะส่งมอบความรู้ให้กับท่านหรือลูกค้าของท่านด้วยความเต็มใจ คุณลูกค้าครับ สามารถเข้าเยี่ยมชมกิจการของเราโดยค้นหาชื่อประทีป วันมูดาได้ทาง Google และ Facebook YouTube เว็บไซต์ได้นะครับ และพบกันครับ คิดสนุกมีสาระทำงานเป็นทีมบริการด้วยหัวใจกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เมตตาผมและทีมงาน สวัสดีครับ